ก็เส้นแดงเนาะรู้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่เส้นแดงเนาะอ่ะ time time frame เส้นแดงนะครับ พื้นฐานเส้นแดงเนาะ เอ็ม สิบห้า เนาะอันนี้เอาออกไปก่อนหนึ่งคือเทรนเนาะดูเทรนเนาะแท่งเทียนบวกเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ เส้นแดงสองก็อะไรเอ่ยอะไรก็ได้นะ จริงๆ อันนี้เอาแบบง่ายๆเนาะนะครับ พื้นฐานก็ลองวางเอ่อ Bollinger Band เข้าไปก็ได้นะครับ เลือกเมนูนะครับ Indicator เนาะนะครับ Trend นะครับ แล้วก็ บี บี นะครับ Bollinger Band เนี่ยเรียกง่ายๆว่า บี บี นะพื้นฐานได้เลยนะครับ มาตรฐาน แต่จริงๆ ถ้าไม่ชอบใส่อะไรเยอะแยะก็ไม่จำเป็นนะนะ อันนี้ฝึกมือใหม่เนาะดูง่ายๆ ไม่เกี่ยวกับเส้นแดงนะ ทีนี้ก็มีบนกับล่างเนาะ บนกลางล่างสำหรับ บี บี เนี่ย บนกลางล่างเนาะจำให้ดีเนาะปกติเมื่อแท่งเทียนนะครับ ชนนะครับ เส้นบน อี เอ็ม เอ นะครับ หรือ หรือ หรือทะลุออกจากเส้นบน อี เอ็ม เอ เนี่ย คาดการณ์แนวโน้มโซน sell ได้นะครับ พิจารณาที่จะเข้าฝั่งฝั่ง sell เป็นหลักนะครับ สวัสดีครับพี่ดินรู้เรื่องครับพี่อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเวลาแท่งเทียนชนเส้นล่างนะครับ หรือว่าทะลุจากเส้นล่างโฟกัสเล่น order buy เป็นหลักนะครับ ต่อให้เขาแท่งเทียนจะเป็นสีแดงหรืออะไรเราก็อย่าไปไปไป sell ตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนการฝึกวินัย ฝึกคุมมือถ้าใครยังไม่รู้จะดูแท่งเทียนเปล่าๆกราฟเปล่าๆหรอกนะฝึกคุมมือเห็นไหมสามเส้น เส้นกลางนะครับคือเส้น trend นะ trend trend ทะลุเทรนได้เนี่ยจากล่างทะลุมายืนเหนือนะปิดด้วยแท่งเทียนนะ ดูแท่งเทียนเป็นหลักนะครับ ต้องดูแท่งเทียนปิดจริงเป็นหลักนะตรงเนี้ยเวลาเขาไหลนะครับ trick ในการแก้เวลา Bollinger Band ชนและไหล ทุกครั้งที่พี่เห็นนะพี่อย่าเพิ่งไปกดรอ confirm ด้วยแท่งเทียนเดี๋ยวผมจะพาเข้า อันนี้เอาไว้อุดอะไรเอ่ย เส้น อี เอ็ม เอ หรือฝึกวินัยพี่ๆก็ได้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนคือ ผมก็อยากจะเข้าออเดอร์หรือว่าออกสัญญาณเพิ่มแต่ว่าทำไมผมไม่เล่น ก็มองแบบง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าย่อมาเตะเส้นแนวแนวกลาง เส้นแนวแนวประมาณเนาะประมาณกลางเนี่ยเส้นกลางเนี่ยถ้าย่อมานะ คือจุดที่จะ follow buy นะครับสองพันหกร้อยสี่สิบสอง ไม่หลุดไม่ผ่านไม่ทำลายเนี่ยเพราะงั้นผมจะลงเลง S จากบนลงมาเพื่อมารอ follow B ตรงนี้นั่นแหละคือคือ trick ของการใช้งานมันง่ายๆนะครับสำคัญคือไม่รู้จะเล่นอะไรเลย คือรอให้แท่งเทียนชนบนเส้นบน E เอ่อ บี บี หรือว่าเส้นล่างของเส้นล่าง บี บี ก็ได้ ชนหรือหลุดทะลุนะครับ ฟัดออเดอร์นะครับ วาง เอส แอล สามร้อย จุด สูงสุดอย่าเกิน สี่ถึงห้าร้อย เลย ถ้าถ้าหลุดผ่านนั้นแล้วถือว่าผิดทางเยอะแล้ว <laughs> ไปแก้โซนใหม่จังหวะใหม่ดีกว่าเนี่ย จริงๆประมาณนี้พอแล้ว สามสี่ร้อย เนาะสำหรับทอง เอ่อ แต่ระยะเป้าเนี่ยก็ไม่ต้องเยอะก็ได้ สองสามร้อย หนึ่งต่อหนึ่ง หรือจะเล่นไม่เกิน ห้าร้อย จุดก็ได้นะครับ สองจุด สองเป้านะครับ ก็รอบเดือนนี้เราเริ่มเข้าอันนี้ของห้องสตาร์ทอัพเริ่มต้น เอ็น บี Trader เนาะ ร้อยเหรียญนะครับ ก็เริ่มปั้นกันเนาะนะครับ วันนี้ก็เก็บไปเลย win win นะครับ ตอนนี้รอเนาะ อย่าเพิ่งไปดื้ออะไรเขา อย่างที่บอกถ้าพักย่อได้เนี่ย ต่อให้มันจะมีแรงเป็น body เขียวนะครับ เส้นบนเราก็ไม่ยุ่งเนาะ เพราะงั้นนะครับ อ่ะ จดจดจด อันนี้ไปฝึกอีกเทคนิคนึงแล้วกันเนาะ เป็นมุมหนึ่ง ถือว่าว่างๆ ระหว่างรอกราฟสอนให้ เป็นพื้นฐานเลยนะ กระบวนท่าเทรดง่ายๆ พื้นฐานที่หลายๆคนก็รู้แหละนะครับ แต่แพ้จุดบอดจุดลากจุดอุดเดี๋ยวผมอุดให้นะครับ ก็คือมันก็ใช้มองแบบ มันใช้ได้เทรดสั้น เทรดกลาง เทรดสวิงกลับตัวก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะ แต่เราต้องรู้ก่อน แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลผมพูดไว้ก่อนนะนะครับ จริงๆพี่เทรดแท่งเทียนแบบเราเราอะ trick trick เราคือต้องการเทรดแค่แท่งเทียนเปล่าๆเนาะนะครับ ก็แต่ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสสำหรับพี่ๆมือใหม่แล้วกันในวันนี้แล้วกันนะครับ ผมหาอะไรอยู่อะ Notepad โอเค Notepad ไม่ได้ดิ Notepad พี่ก็มองไม่เห็นอีก อ่ะ โอเค เพราะงั้น จดนะครับ จดเนาะหนึ่ง Bollinger Band เนี่ยจะมีเส้นบนกับเส้นล่างนะครับ ภาษาเทรดเขาเรียกอะไรวะ โอ้ยขอโทษพี่ ภาษาภาษาศัพท์ทางการ เขาเรียกศัพท์ทางการเนาะ เอ่อ เส้นบนเขาเรียก upper เนาะ lower แล้วก็เส้นกลาง เส้นล่าง lower เส้นกลางเรียก middle นะฮะแหมเป็นไง ภาษาอังกฤษผมยังพอได้บ้างนะ ยังพออยู่ในหัว <laughs> จริงๆ ตัวนี้ค่อนข้างเล่นง่าย เล่นง่ายยังไง หมายถึงว่าถ้าคนไม่อยากจุกจิก ไม่ต้องการถือเทรน แค่ต้องการจุดเข้าออก ซื้อขายออเดอร์ buy sell เข้าใจความหมายผมเนาะนะครับไม่สนเทรนสนอะไรก็คือเล่นตามระบบนะครับ วางจุดยอม วางเป้าชนะจบแค่นั้น เป้าวันหนึ่งต้องเก็บกี่จุด แล้วหนึ่งจังหวะที่เราจะเข้าหนึ่งครั้งเนี่ย เอ็ม เอ็ม เราออกได้หลักเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ วิ่งได้กี่จุดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเรื่องการวางแผนเนาะนะค่อยไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะ อีกหนึ่ง step ตอนนี้ก็ยังเป็นแรงแรง B เนาะหนุนอยู่นะ ยังไม่ยุ่งแล้วกัน อ่ะ ระหว่างนั้นเนาะ ทีนี้ อย่างที่บอก trick การเล่นก็เล่นยิ่งหลุดอ่ะ หลุดแล้วโดนกด พื้นฐานเราสอนเรื่องผลักกับกดแท่งเทียนประกอบประกบอยู่ด้วย เข้าใจความหมายเนาะ ผลักแรงแรงซื้อหรือว่าแรง buy เนี่ยผลักดูจากไส้แท่งเทียนด้านล่างเนาะแรงขายกดคือดูจากไส้แท่งเทียนด้านบนที่อยู่บนหัวมันเนี่ยบนบนบนเนี่ยตรงไหนมีแรงกดกับแรงผลักนะครับ นี่จุดสังเกตสังเกตตรงนี้ดิ แท่งเทียนสีแดงมาแรงเลยตู้ดแล้วมีแรงผลักผลักผลักเนี่ยจุดสังเกตคือเมื่อหลุดจาก Bollinger Band เส้นล่างนี่น่าสนใจ แต่จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อตอนเขา rebound ขึ้นเนาะนะ rebound จากแท่งเทียน frame เล็กๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่พิจารณาเลยคือรอรอหวดย้อนกลับได้เลย นะครับไม่ต้องไปถึงนู่นหรอกโดดออกสักสองร้อย สามร้อยจุดก่อนก็ได้ นะ อ่ะรอทีนี้อย่างอย่างอย่าง ถ้าจะเป็นจังหวะอย่างเงี้ยอ่ะสมมติชุดกลับตัวตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อตอนแรกเส้นแดงก็คือเส้นแดงเนาะย้ำนะฮะอันนี้อีก trick หนึ่งเนาะเอาไว้ใช้ด้วยกันก็ได้ประกบกันก็ได้ โซนนี้มีแรง buy นะครับเหวี่ยงเหวี่ยงแรงตลอดนะครับติดเส้น Bollinger Band เส้นล่างด้วยเนาะแนวโน้มสัญญาณโซนได้อยู่แล้ว นะครับ จุดสังเกตคือถ้าผมจะเล่นผมจะรอแท่งเทียนดีดกลับมาปิดราคาจริงเข้าใจคำว่าราคาจริงเนาะ เห็นราคาจริงเนาะเนื้อแท่งเทียนนะครับ เขาเรียกว่า retest นะครับออกจากเส้น Bollinger Band เนี่ย retest เนี่ยขอจะลงขอจะลงจะลงจะลงคืออย่างเงี้ยขอขึ้นอยู่ก็โดน retest retest แต่ยังไหลอยู่ในราคาคือยังยืนเหนืออยู่ เดี๋ยวรอเบรก <laughs> ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้จัก หน้าที่เราคือเอาเวลาไป เติมน้ำแข็งเลยใส่แก้วเนี่ยแฮ่ไม่ใช่นะ ทำอะไรก็ได้นะว่างๆไปก่อนนะ <laughs> โอเค ต่อต่อต่อเนาะนะครับเพราะบางทีก็เหมือนเหมือนสองท่าแหละท่าแรกก็เส้นแดงเนาะบวกแท่งเทียนท่าสองก็เอาเส้นนี้ไปอุดดู เอาไว้เล่นได้ทั้งสั้นและกลางนะครับ ปิดราคาจริงคือดีดกลับมาปิดยืนเหนือกดสมมุติแล้วนะฮะเราเข้าออเดอร์ buy ตอนแท่งเทียนปิดแท่งเทียนถูกไหมฮะ เอส แอล เนี่ยตูดแท่งเทียนไว้ก่อนเพื่อนมัน โดยระยะนะครับบางคนถือได้ถึงจุดปลายไส้นี้ก็ได้ นะครับ อันนี้สำหรับแบบว่าสายแบบเผื่อแบบ overtrade เลยนะต้องมีจุดยอมแต่ถ้า พี เอ็ม เอ็ม หาร lot size เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น จุดขึ้นไปโดย หนึ่งจังหวะและเนี่ยที่พี่เข้าหรือเปิดออเดอร์ครั้งนี้เนี่ย สามารถถือลากได้เลย เอส แอล แทบไม่ต้องใส่ ถ้ายังไม่หลุดไม่ทำลายโซนที่มีแรงอะไรครับแรง buy ผลักขึ้นมานะครับ แรง buy ผลักขึ้นมานะครับจุดนี้ แสดงว่ามีโอกาสที่จะหล่นมา test ก็ได้ทองอ่ะมัน test ราคาได้ตลอดพี่ บางทีมันอาจจะมา test test แต่อย่าลืมถ้าแท่งเทียนไม่ปิดแสดงว่า ยังไม่ชัวร์นะครับไส้แท่งเทียนทุกไส้คือจมูกพินอคคิโอผมพูดเสมอหรือว่าที่เขาเรียกว่า pin bar นะครับแท่งเทียนไหนมีไส้แท่งนั้นเดี๋ยวเจอกัน สังเกตจุดจังหวะที่ผมเล่นแล้วกันเนาะผมจะรอจังหวะที่มันเป็นแค่แท่งเทียนมีไส้แหละค่อยเล่น อยู่ที่ว่าไส้มันจะเกิดที่ด้านล่างแท่งเทียนหรือด้านบนหัวของแท่งเทียนเนาะ อันนี้อันนี้มุมมองผมนะ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย <laughs> คิดแค่นี้เลยสองอย่างนะเจอไส้แท่งเทียนอยู่ด้านล่างหรือด้านบนของแท่งเทียนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเจอกันเลยนะครับก็เรียกว่าแรงกดหรือแรงผลักของแท่งเทียนนั่นเองนะครับ อ่ะคำถามครับให้พี่ๆถามก่อน จริงๆเทคนิคเล่น Bollinger Band เนี่ยนะครับสมมติเล่น เอ็ม สิบห้า นะ time frame สิบห้า ขั้นต่ำเนาะผมบอกให้ สมมุติเราเปิดเนี่ยเข้าออเดอร์ปุ้งจุดยอมคือ สามร้อย จุดนะครับเป้าระยะหวังผลคือ สอง สามร้อย จุด ที พี หนึ่ง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่ง เท่ากัน ระยะ ที พี สอง ก็อยู่ที่ สี่ ถึงไม่เกิน ห้าร้อย จุดก็ได้ จาก สาม เพิ่มไปอีก สองร้อย จุด เป็น สาม กับ ห้าร้อย จุด โดยสังเกตนะฮะสามารถวางได้เป็น อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อ ห้า ประมาณนี้ครับ เกือบ สอง เท่าอ่ะ ถ้าสุดๆเลยก็ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย จุดนะครับ หรืออาจจะ แปดร้อย พันจุดเหมือนเมื่อกี้สัญญาณเมื่อกี้ที่ผมทำคือแบบวิ่งได้เลยนะครับ แต่พี่จะเก็บสั้นๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สามารถเทรดแบบสั้นๆก็ได้นะ ก็เอาเทคนิคนี้ไปเทรดง่ายๆดูเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มท่าไปนะ แต่ผมพยายามลงเรื่องเทคนิควิธีเทรดเลยเนาะ หรือว่าการหาจุดเข้าออเดอร์ เพราะงั้นเรื่องความรู้ทฤษฎีพื้นฐานต่างๆ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะมาก แต่มีสอนไว้ให้แล้วนะครับในคลิปเนาะ หรือว่าในทางกลุ่ม Facebook เนาะที่สอนไว้ให้เนาะพี่ๆ อันนี้ก็แชร์ไปก่อน อ่ะ สำหรับตรงนี้ก็สวัสดีครับพี่สายชน ตอนนี้ยังรออยู่เด้อทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้ ทริคนี้ทริคมันอะถ้าเอาสวยเลยรู้ป่ะเราจะรู้เมื่อไหร่มันจะเบรกหรือกลับตัวนะครับ เมื่อเขาชนเส้น Bollinger Band เส้นบนเนี่ยมุดไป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 ชนไปชนไปชนไปเรื่อยๆ รอพักย่อตัวหนึ่งครั้งแล้วไม่ทะลุเส้น Bollinger กลางให้เขาดีดไป test ข้างบนจุดที่เขายังชนชนชนอยู่เนี่ย ไม่สูงไม่หลุดไม่ยืนเหนือกว่าหรือไม่ชนเส้น Bollinger Band อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ เจอแท่งเทียนกลับมาชนะป้างนั่นแหละคือสัญญาณกลับตัวครับ เพราะงั้น trick จริงๆการเล่น Bollinger Band ผมไม่ได้เล่นตอนชนชนชนทุยทุยขอโทษขออภัยพี่ ไม่ได้เล่นตอนชนเส้นบน หรือเส้นล่าง Bollinger แต่เล่นตอนที่มันไม่ชน ย่อแล้วไม่ชนเส้นบนหรือเส้นล่าง Bollinger Band ครับผม จะเป็นจังหวะสอง แต่ confirm เข้าใจความหมายไหมจังหวะแรกบางคนเขาจะเล่นก่อนเลย เช่นห้อยมาหลุดเขาใส่เลยปั้งปั้งเนี่ยดีดเลย ดีด buy ดีด buy เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสาย Fibo อย่างเงี้ยหล่นปึ้งเขาดีดเลย จังหวะผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมออกหรือเข้าเนี่ยจะเป็นจังหวะสอง แต่อย่าลืมมันเป็นแค่ท่าง่ายแล้วก็เน้นเพื่อพี่ๆบางคนมือใหม่ มือเก่าเข้าออเดอร์ buy sell ยังกดไม่ถูกตั้ง ที พี เอส แอล ไม่ทันถ้าผมเอาช้าเกินหรือหรือเร็วเกินไป ผมว่า control ทั้งทีมอะยาก เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าทีมเทรดเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยใน เอ็น บี Trader ประสบการณ์มากน้อยไม่เท่ากันพี่ๆเนาะผมพยายามยืนกลางๆ เพื่อให้จะมือใหม่มือเก่าจะช้าจะเร็วก็ไปด้วยกันได้เนาะ ก็เลยอาจจะแบบดูแบบบางจังหวะหรืออะไรเงี้ย แปลกๆหน่อย นะครับแต่พยายามเข้าแล้วอยากให้รอได้หรือหรือหรือแบบเอ้ย ตั้งจุดยอมจุดหวังเป้าแล้ว แล้วจบได้อะไรเงี้ยจะแพ้ก็คือในจุดหรือชนะก็เห็นเป้าเลยอะไรเงี้ยให้มันเป็นจุดๆไปจังหวะจังหวะไป อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการในในแต่ละวันที่ผมทำอยู่ในพื้นฐานนะครับ พื้นฐานใน step ฟาร์มเทรดร้อยเหรียญ เอ็น บี Trader เนาะนะครับแต่อย่าลืมมันมี Advanced มีโปรกว่านี้ด้วยหรือว่าพี่ๆสามารถมีเครื่องมือมีห้อง Signal เพิ่มได้ ถูกไหมฮะจากสัญญาณ Help ถูกไหมครับ ห้อง help เพิ่มเนาะอันนี้ก็แจ้งน้องแอดมินได้นะหรือน้องแพนได้เลย ถ้าใครยังไม่เข้าใจฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติม มันไม่ได้มีแค่สัญญาณของ M เนาะนะครับมันยังมีสัญญาณอีก แต่ถ้าชอบในมุมสัญญาณผมอย่างเดียวก็ไม่ติดไม่ได้ว่าอะไรนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นช่องทางเพิ่มเติมบางคนชอบอยากอยากเข้าจังหวะเยอะๆเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพยายามเน้นรอหน่อย ตรงนี้เห็นอะไรครับพี่ๆเขาพยายามขอแต่ยังไม่ชนะแท่งเทียนที่อยู่ข้างๆเขาจำให้ดีนะเจอแท่งแบบนี้อย่าเพิ่งไปกดนะ แท่งข้างๆคือแรงอะไรเอ่ยนะครับ ชัดเจนเนาะนะฮะแท่งนี้คือ retest นะครับจำให้ดีครับ ไม่ใช่ pin bar นะครับยังไม่ชัดจนกว่าเขาจะปิดเทียนนะกี่นาทีไม่รู้สามนาที ถ้าทรงอย่างเงี้ยผมยังมองว่า retest เลย แต่บางคนเข้าเลยได้ไหมก็ได้นะ ก็ไม่ผิดอีกอะนะใครห้ามนะไม่ผิดไม่ถูกไม่ห้ามกันเนาะ <laughs> อยู่ที่ว่าจะเอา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 สั้นเอายาวนะแค่นั้นแหละ <laughs> ชอบจึ๊กจึ๊กหรือชอบสั้นแต่ก็อยู่ในโซนแผนนะ ตอนนั้นก็ผมวางโซนแรกไว้ให้ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม ใช่ไหมฮะ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด เนาะลองเปิดดูในในในบ้านบ้านบ้านเขียวเราเนาะหรือว่าทางห้องที่ผมส่งซิกโซนให้ แต่แค่เรายังไม่ firm ไง test กำลัง test อยู่เนี่ยแต่มีจุดยอมอยู่เนาะถ้าไม่หลุด ห้าสิบสาม เราจะวาง ห้าสิบหก หรือ ห้าสิบห้า จุดยอมแค่นั้นแล้วหวดย้อนมาเลยเป้งนะค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เปิดเนี่ยอย่างน้อยมีอีก เจ็ดร้อย จุดอย่างน้อยนะนะครับเพราะงั้นเนี่ย ที พี หนึ่ง ที พี สอง ที พี สาม ก็เหมือนที่ผมวางนั่นแหละนะแต่รอแค่รอให้มัน firm ถ้าเห็นแบบนี้ผมไม่เข้านะจำให้ดีนะตัวนี้ตัวหลอกเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันหลอกยังไงแน่พูดไปงั้นแหละพี่พูดส่งนะครับ <laughs> ด้วยอย่างนี้คือยังอะไรเทรนขาขึ้นเนาะอยู่บนเส้นกลางจริงๆแล้วถ้าเล่นแบบเนี้ยถ้าเป็นสาย follow trend เขาจะรอมา test Bollinger Band เส้นกลางเพื่อ follow follow buy หรือ follow ตามเทรนนั่นเองนะครับเขาจะรอย่อแล้วมารอ test ถ้า test แล้วแท่งเทียนเกิดเขาเรียกว่าเหลือไส้แท่งเทียนด้านล่างเนี่ยโดนผลักอยู่ในโซนนี้เยอะๆมีแรงซื้อกลับมาชนะเมื่อไหร่ด้วยแท่งเทียนเนาะสองเขียวอะไรในโซนแถวๆเส้นกลาง Bollinger Band เขาจะ follow buy จุดยอมก็คือแนวรับล่างสุด หรือว่าใกล้ใกล้ที่สุดที่เขาเห็นนะครับก็คือเหมือนมีแนวรับเล็กๆ ไปในแต่ละโซนเห็นไหมฮะจึ๊กจึ๊กเนี่ยอันนี้ละลึกนี่สวิงอะไรเงี้ยครับเฮ้ยไม่เอาเลยลูกให้พี่ได้เล่นด้วยเถอะอย่าทิ้งอย่างนี้นะ <laughs> ใจร้อนเกินอีกแล้ววูบว่าเฮ้ยถ้าหลุดเส้นกลางเนี่ยเห็นไหม เอ็ม ห้า จุดสังเกต เอ็ม ห้า คืออะไรครับแท่งเทียนเริ่มไม่ชน Bollinger Band เส้นบนพี่สังเกตนะนี่คือจุดที่มันจะเกิดสัญญาณกลับตัวที่แรงมากของ Bollinger Band นะครับแต่เราจะเล่น frame ใหญ่กว่านี้หน่อยจริงๆอยากได้ เอ็ม สิบห้า ขอให้อีกแท่ง test ไม่ถึงนะจริงๆแท่งนี้จะทิ้งลงเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูมีสัญญาณแท่งนี้คือสัญญาณเพื่อนมาไหมแค่นั้นแหละรอเพื่อนนิดนึงจึ๊กจึ๊กยังไงยึกยักยึกยักตกมาแน่แหละนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะโอเคสำหรับเรื่องเทคนิค Bollinger Band ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเพิ่มเติมความรู้กันต่อไปนะครับในเทคนิคต่อไปฝากติดตามด้วยแต่ยังอยู่วิเคราะห์เทรดสดกันต่อนะฮะ